วันนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตครับ สิ่งที่มันง่ายที่สุดและเห็นผลที่สุดก็คือการเปลี่ยนโฟกัสในชีวิตคุณนั่นเอง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแค่แค่เราเปลี่ยนโฟกัสหรือจุดที่สนใจในชีวิตเรา มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้มากขนาดนั้นเชียวหรือ ผมได้ลองพิสูจน์กับชีวิตผมเองครับ และพบว่ามันสามารถเปลี่ยนได้อย่างสิ้นเชิงจริงๆ ปกตินะครับ สมองคนเราเนี่ยมีน้ำหนักเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ใช้พลังงานมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับ สมองมันจะมีวิธีการที่มันจะผ่อนแรงหรือลดการใช้พลังงาน โดยการที่สมองนี่ครับจะเห็นในสิ่งที่ต้องการจะเห็นหรือสนใจเท่านั้น สิ่งที่เราไม่สนใจเราจะมองไม่เห็นครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากจะเห็นถึงวิธีการสู่ความสำเร็จ หรือวิธีการที่ทำให้คุณได้มาซึ่งสิ่งนั้น คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ครับ ถ้าผมลองท้าให้คุณมองหารถสีขาวครับ เมื่อคุณสนใจรถสีขาวนะครับ คุณก็จะสังเกตว่าในท้องถนนมันมีแต่รถสีขาวเต็มไปหมดเลยครับ หรือยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะให้คุณหาจุดสีดำบนกระดาษสีขาว คุณก็จะเพ่งเล็งครับว่าตรงไหนนะบนกระดาษมันมีจุดสีดำอยู่ ทั้งที่กระดาษนะครับ เกือบทั้งหน้าเนี่ยมันเป็นสีขาวเต็มไปหมด เห็นไหมครับว่าถ้าสมองสนใจสิ่งใดเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้น เช่นเดียวกันครับ วันนี้ถ้าเราเนี่ยครับโฟกัสแต่ปัญหาและอุปสรรค คุณจะเห็นว่าในชีวิตของคุณเนี่ยมันเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคเต็มไปหมดครับ ในต่างตรงกันข้าม ถ้าเราเนี่ยโฟกัสโอกาสหรือโฟกัสในสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ คุณก็จะมองหาแต่สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ มองหาสิ่งที่ช่วยให้คุณนะครับประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับมันไม่ได้อยู่คือว่าในโลกนี้คุณจะต้องเจอแต่ความสำเร็จ หรือเจอแต่สิ่งที่ช่วยคุณสำเร็จเท่านั้นครับ แต่มันอยู่ที่การที่คุณเลือกที่จะมองมากกว่า ถ้าคุณเลือกมองที่ปัญหา คุณก็จะเห็นแต่ปัญหาเต็มไปหมด ถ้าคุณเลือกมองแต่โอกาส หรือสิ่งที่ช่วยคุณประสบความสำเร็จ มันก็จะมีแต่สิ่งที่ช่วยคุณประสบความสำเร็จ หรือโอกาสในชีวิตเต็มไปหมดเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณโฟกัสอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนที่ผมเริ่มทำ Podcast แรกๆนะครับ ผมมองว่าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีคนดูเลยครับ ไม่มีใครมาคอมเมนต์ ไม่มีคนกดแชร์ครับ และผมก็โฟกัสแต่ปัญหา โฟกัสแต่เรื่องลบๆ โฟกัสแต่อุปสรรคว่าแบบผมไม่มีเวลา ไม่มีคนมาคอมเมนต์ แต่ลืมโฟกัสไปครับว่าวันนี้ครับ อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำ อย่างน้อยเราก็เอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง โฟกัสในสิ่งที่ผมได้ลงมือทำโฟกัสสิ่งที่ผมได้ทำไปแล้ว และประสบความสำเร็จ มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นครับ และเมื่อเราโฟกัสสิ่งใดนะครับ สิ่งนั้นมันจะขยายใหญ่ขึ้นครับ เช่นวันนี้ครับ ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จครับ ความสำเร็จที่คุณโฟกัสมันจะขยายใหญ่ขึ้นครับ ช่อง Podcast ของผมเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อผมโฟกัสในสิ่งที่ผมทำ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะทำ YouTube เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าการทำ YouTube เนี่ยมันโตช้ามากเลยครับ มันแทบไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีคนสนใจ ไม่มีการเติบโตของช่องเลย ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อก่อนผมไม่โฟกัสช่องเลยไม่โตครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับผมโฟกัสการปั้นช่อง YouTube ครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าผมปลิวไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อผมให้ความสำคัญ เมื่อผมโฟกัสครับ ผมก็สังเกตครับว่าช่องผมที่ผมทำใหม่เนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ทั้งผู้ติดตาม ทั้งจำนวนชั่วโมง ทั้งการกดไลค์กดแชร์ครับ แตกต่างจากเมื่อก่อนครับ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสการทำ YouTube ช่องเนี่ยโตช้ามากเลยครับ ใช้เวลาเป็นปีเลยครับ กว่าจะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน แต่สำหรับช่องใหม่นะครับ ผมโฟกัสในสิ่งที่ทำนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็เกือบจะ เจ็ดร้อย คนแล้ว เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เพียงคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการครับ แต่ข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่ก็คือ เขามักจะโฟกัสในสิ่งที่เขาไม่ต้องการครับ หรือโฟกัสปัญหานั่นเอง มันจะทำให้ปัญหานะใหญ่ขึ้นครับ อุปสรรคมันใหญ่ขึ้น และทำให้คุณเนี่ยห่างไกลจากความสำเร็จครับ เช่นวันนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย คุณจงโฟกัสการสร้างรายได้ครับ ไม่ใช่โฟกัสหนี้ หนี้สิน หรือปัญหาครับ มันจะทำให้ปัญหาหรือหนี้สินคุณเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็โฟกัสไปที่โอกาสครับ อย่าโฟกัสไปที่อุปสรรค เพราะถ้าคุณโฟกัสที่อุปสรรค อุปสรรคมันจะใหญ่ขึ้น และเช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ จงโฟกัสที่ตัวคุณเองครับ โฟกัสในการพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเองครับ คุณจะพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว แต่หลายคนครับพลาดไปโฟกัสที่คนอื่น หรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันทำให้คุณเนี่ยไม่โฟกัสตัวเอง และทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ช้าลงนะครับ ก็จบไปเลยนะครับ เกี่ยวกับเคล็ดลับการเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังแห่งการโฟกัส ถ้าใครเข้าใจ Podcast นี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ตอบมาว่าเข้าใจหน่อยนะครับ และถ้าใครนะครับคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนคนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม การกดหัวใจ และการกดแชร์นะครับ และกลับมาพบกันใหม่กับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีกับผมหมอแจ๊คกี้มีคำตอบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ